สวัสดีครับพบกับลุงพีแล้วนะครับใน Synergy แบบว่าในโลกของเรามีปืนนี้ก็ดีนะแบบว่าเออเฮ้ยรถอะไรติดปุ๊บอ้าวรถติดนี่
ครับ เดี๋ยว ยังอยู่บนรถ
โอเคโอเคไว้ไปเขายิงกันแล้วเขายิงกันแล้วออกมาจากรถได้แล้ว
อุ้ยใครยิงใครยิง
เอ้ยพวกคอมบาโอ้ตาย
ทำไมลุงทิ้งทุกคนไวขนาดนั้น
ลุงลุงไปท่องนรกก่อนเดี๋ยวมา
เลยผมต้องกดลงมาก่อน
อ่าไงเอายกยกยกดูดดูด ดูดดูดรถดูดดูดรถรถรถลุงก่อนรถลุงก่อนดูดรถลุงก่อนลงมาเร็ว
เดี๋ยว
รถลุงก่อน
ลุงลุงปล่อยลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันได้ทุกคนได้ทุกคน
ยังใช้ไม่เป็น ยังใช้ไม่เป็น
เอา เฮ้ยลุงก่อนลุงก่อนลุงก่อน
นั่นแหละอย่างนั้น อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ใจเย็นใจเย็น
ลุงบ้านวะ
นั่นแหละ
เอาลงเอาลง
โอ้ย
เอ้ยฮะบอกรถลุงรถลุง
เอารถมา เอารถมา
โอ้
โอ้ยมา
เดี๋ยวเปิดทางให้
เอารถมา
เอาไปไปทะลุทะลุกระจกไปเลยเดี๋ยวนั่งรถเดี๋ยวนั่งหน้าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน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 
เฮ้ยขอนั่งด้วยขอนั่งด้วย
โอ้โหเท่ไปไหนเนี่ย
อุ้ยมีตัวอะไรบินอยู่นั่นน่ะโอ้โห
โอ้โหเออโชคดีโชคดีที่ไม่ได้โชคดี
โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้โห โอ้โห โชคดีสุดๆพระเจ้าช่วยกล้วยตากเรารอดตายไม่อยากจะเชื่อเออ
ตายคู่
อาร์ พี จี ยิงใส่มัน <laughs> อย่าวิ่งมาทางนี้
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ใส่รูปใส่รูปโปรไฟล์หน้าพี่เอที่ตัดเสื้อบอล
ลุง
<laughs> วิ่งมานึกว่านึกว่าจะมาชวนตัดเสื้อบอลเฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เกิดแล้วนี่เกิดแล้วรถเกิดแล้วไปแล้ว
ไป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 
เร่ง <laughs> เร่ง speed
ในตัด
เอ้ยเจ้าเอออ่ะมาปางมา
เอาทำไม
ดูเนี่ยน้องมะปรางเห็นรูปโปรไฟล์น้องมะปรางว่าเนี่ยต้องเอาคนนั้นเข้าสังกัดมาพี่นั่นน่ะ
ได้อุ้ยน้องมะปราง
อุ้ยอุ้ยลูกบอลอะไรเนี่ยพี่ พี่เอลูกบอลพี่เอ
อะไรคะ ไหน
ลูกบอลด้านหลังพี่เอ้ยพี่ดิฟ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 ลงเขาโตเกียวดิฟเดี๋ยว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 
โอ้ย โอ้ย ใจเย็น
เฮ้ยพี่เอมาเล่นกันพี่พี่เอมาเร็วเดี๋ยวผมแกว่งให้พี่ มาเร็วพี่เอ
ไหนคะ ไหนไหนอุ้ย
พี่เอแกว่ง
มันกระแทกหน้าพี่
<laughs> แกว่งพี่ไหวเหรอมะปรางไหวเหรอมะปราง
มันกระแทก โอ้โห
มะปรางขวาดิมะปรางขึ้นเหนือขึ้นเนินขวานี่ถอยหลังก่อนดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วโอ้โห
ขวาขวา เดี๋ยว
เออเว้ย ใช้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังนึกความจำอยู่อ๋อนี่ไงเอ้าโดดมาโดดมา โดดมาฮึบมารอดูรอดูพี่เอเรา
ไม่แซบจริงอยู่
รอดูพี่เอเรา
ไม่แซบจริงอยู่กับพี่ไม่ได้นะเนี่ย โอ้ยออกไงเนี่ย
พี่เอ เอาโดดมาอ่าหนึ่งสอง
โอ้ยโดดไงเนี่ย
สาม เฮ้ยนี่ไงจากลากันไปให้รู้ว่าเกมนี้เราต้องมาอย่างเป็นทีมให้รู้จักคำว่าพ้องเพื่อนเตรียมพร้อม
ใช่ ก่อนจะจากลาเชิญคนเข้าโมเดลลิ่งกับพี่หน่อย
เจอรถไฟ
เชิญคน
รถไฟอยู่ข้างหน้าเตรียมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวรอพี่ด้วยพี่โต
พี่เอลงก่อนเลย
รอ
อุ้ย
รอพี่ด้วยพี่โต
เฮ้ยจุบอุ๊บทันพี่เอผมผ่านพี่
รอพี่ด้วย อ๋ออ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เดี๋ยวใจเย็น
ยุงกัดเมื่อกี้
โอ้โห พี่ว่าน้องต้องไปเรียนขับรถใหม่แล้วเนี่ย
โอเคฮะวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะกับเกม Synergy นะครับ
ค่ะ
โอเค อ่าวันนี้เรามีพี่เอ ที่จริงชื่อปอร์เช่แล้วก็ลูซิเฟอร์ห้าห้าไม่รู้มี
อย่าลืม
channel หรือเปล่าคือวันนี้ที่เรามาเล่นให้คุณผู้ชมได้รับชมกันก็อยากจะให้เล่นเกมเก่าๆบ้างอย่าเพิ่งไปลืมมันอย่างพวก Half-Life สอง ถ้าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลองเล่นดูถ้าอยากเล่นกับเพื่อนก็แนะนำว่าลง mod Synergy นี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวเราอย่าลืมครับเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกไม่ว่าจะเกมอะไรก็บอกกันมาได้ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับเย้ วันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับเย้